วันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2564 ครับ โอ้โห วันนี้นะครับ ฝนตกหนักเหลือเกินนะครับ ในพื้นที่อำเภอพลับพลาชัย เนี่ยเรามาดูนะครับ นี่แหละนะครับ จากการที่บ้านเรานั้นอยู่ในพื้นที่มันต่ำนะครับ ที่เขาถมดินล้อมรอบและการระบายน้ำนะครับ มันไม่มีเส้นทางจะไป เราทำธรณีประตูกั้นไว้นะครับ ก็เลยช่วยได้นะครับ ในระดับหนึ่งท่านลองดูนะครับนี่ ถ้าฝนตกหนักนะครับ ก็จะ น้ำก็จะท่วมประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่หลังบ้านเราก็มีธรณีประตูกั้นเหมือนกันนะครับ ก็เช่นกันครับท่านลองดู นี่นะครับ ไปข้างหลังนี้ไปไม่ได้ครับนะครับ เราขุดสระไว้นะครับหนึ่งสระแล้วก็ธนาคารน้ำใต้ดินหนึ่ง ก็เต็มหมดนะฮะนะครับ ตรงนี้ สมัยก่อนน้ำจะไหลลงไปนะครับ ทางทิศเหนือของบ้านเพื่อไปลงทุ่งนะครับ แต่ตอนนี้ถูกถมปิดหมดครับ ตรงนี้ด้านหน้าบ้านนะครับเนี่ยตรงนี้ด้านหน้าบ้านนะครับ เราก็ทำธรณีกั้นถ้าไม่กั้นนะครับ คงจะไหลเข้าเหมือนทุกครั้งแล้วนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่น้ำจะไหลไปทางทิศตะวันออกนะฮะแต่ก็ไปได้ช้า เพราะว่า น้ำไหลบนลาดยางนะครับ นะครับ นี่แหละนะครับที่ นะครับ ร่องน้ำในสมัยโบราณนะครับ สมัยโบราณไม่มีรางระบายน้ำครับเขามีช่องร่องนะครับภาษาเขมรเขาช่องร่อง ไม่ต้องไปมีฝาปิดน้ำก็ไหลลงไป แต่ตอนนี้นะครับ เมื่อมีลาดยางคนก็ถมเพิ่มขึ้น เมื่อถมเสร็จก็ไม่ทำช่องร่องแล้วนะครับ เพราะถือว่าเขาปลอดภัย แต่บ้านเราเมื่อมันต่ำ นะครับ เราไม่ยกให้สูงหรอกครับ เพราะเราลงทุนสูง เราก็แก้ปัญหาเอาครับนะ ตรงนี้แหละนะครับนี่ให้ท่านได้เห็น นะครับ โอ้โหนะครับ หนักมากนะครับ วันนี้น้ำ ฝนตกหนักจริง ๆ นะครับ ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็ถือว่าปลอดภัยครับนะรายงานให้ท่านได้เห็นก็แล้วกันนะครับ ก็ต้องช่วยตัวเองครับ ไม่มีใครช่วยเราเราก็ช่วยตัวเองไป นะครับนี่ ไปทางทิศตะวันตกก็ไปไม่ได้แล้วเต็มหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็ ตรงด้านหน้าบ้านนะครับเรานะครับ เดี๋ยวก็มันก็ค่อยๆนั่นไปตอนนี้ฝนเริ่ม จะหยุดแล้วครับนะครับ ครับผมสวัสดีครับ